สวัสดีค่ะ คริสนะคะ King of You Jenny หรือว่า Kiss Holic Girl นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ อาจจะพูดไม่ชัดกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเอ่อคิดมีแผลในปากนะคะ แล้วก็แบบตาตาคิดบวมนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะดูลุคแปลกๆ <laughs> นะคะ ก็วันนี้คิดจะมาแบบเปิดกล่องนะคะ ที่คิดได้รับจากมิสทีนอีกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะทำให้คิดอารมณ์ดีได้เท่ากับกล่องมิสทีนนะคะ เพราะว่าแบบมันชอบมีอะไรแบบแปลกๆอ่ะ มันมันไม่ได้แปลกในในในเชิงที่ไม่ดีนะ ไม่ใช่ไม่ได้ความหมายแบบแปลกประหลาด แต่มันเป็นแปลกแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ อันนี้คือแบบ ก่อนหน้านี้คิดมีได้อันนี้มาอยากเอามาโชว์มากเลย มันเป็นโลชั่นแบบต้มยำกุ้งอ่ะ เดี๋ยวคิดโพสต์รูปแนบด้วยนะ คือ <laughs> คราวที่แล้วเนี่ยคิดไม่ได้คิดไม่ได้แบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เล่นอะไร แต่ว่าคิดเปิดกล่องเนี่ย <laughs> เราคิดขำมาก มันแบบคิดได้ไงอ่ะ แล้วกลิ่นแบบต้มยำกุ้งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบหวืออ่ะ แต่มันเป็นกลิ่นที่แบบทาได้จริงๆอ่ะ เรานึกถึง ถ้าถ้าเกิดใครเคยไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นวดประคบร้อนที่แบบสปา มันแนวแนวนั้นเลยอ่ะ กลิ่นกลิ่นแนวแนวนั้นเลย ไม่ได้ไม่ได้ขนลุกอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบ มีข่า มีอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะเป็น feel feel นั้นนะคะ ไว้เดี๋ยวคิดค่อยทำ ค่อยค่อยแปะรีวิวอีกทีนึง อันนี้พอดีมันวางไว้อยู่บนโต๊ะ คิดวางไว้ตรงโต๊ะอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่า <laughs> ใช้อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ใช้อยู่บนโต๊ะอาหารนี้เลย ไม่ได้เอามากินนะ แต่ว่าก็คือแบบว่า เอ่อ ที่บ้านด้วยก็เผื่อใครมาอะไรมาเขาเห็นก็ก็ทาเล่น เพราะว่ามันน่ารักดีนะคะ กล่องมิสทีนเป็นอะไรที่งงกับการแกะทุกครั้ง ตึง คุณทำการบ้านดีนะ แบบว่าเตรียมอะไรไว้เรียบร้อย คราวที่เราหาไม่เจอ อืม เจ็บปากมากเลยอะ แบบมันแผลเยอะมาก อุ๊ย ใส่มาแน่นอีกแล้วนะคะ รอบนู่น ก็จัดมาให้คิดแบบว่าเต็มกล่องรอบนี้ก็ดูดิ นี่คิดเปิดจากก้นกล่องนะ ตึง เนี่ย ให้มีเต็มกล่องมาเลยอ่ะ อืม อะไรอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยให้ดู โอ้ มันต้องเป็นอายแชโดว์แน่เลย มันเป็นแบนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่อยากเสียมารยาทนะคะ ขอโยน โอ้ย เปิด เปิดเลย <laughs> ดูก็รู้เลยอันเนี้ย อันนี้คิดชอบ คิดใช้อยู่แล้ว ต้องบอกก่อนนะ คิด คิดไม่รู้นะว่าเขาจะส่งอะไรมา เพราะว่าคือแบบ มิสทีนเขาน่ารักมากเลยอะ เออ เหมือนเขาแบบว่า เออ ส่งมาแบบให้ใช้ตัวไหนชอบก็บอกต่อนะคะ เอ๊ะ อันนี้ก็ So Black อันนี้คือ คือคิด คิดใช้ไปหมดไปหลายอันแล้วนะคะ แล้วก็แนะนำไปหลายคนด้วย อันนี้หลายคนคงเห็นแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเบามีของปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันเบากว่าปกติล่ะ เบาเบาเบา เบาเหมือนกล่องเปล่าอะไร เหมือนไม่มีอะไรเลย แล้วก็ นี่ น้องใส่เขาเอาแบบ มันมีรุ่น Maxi Black นะ ที่คิดซื้อมาจากร้าน เขาเรียกอะไรนะ Eve and Boy เออ ก็มีอันโนน้อยที่เป็นด้ามชมพู ซึ่งมันจะเป็นรุ่นเดียวกับ Maxi Black นะคะ แล้วก็สงสัยนี้เขาออกมาใหม่ แกะเลยแล้วกัน มุ้ย ชอบสีเหลือง เดี๋ยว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 ค่อย เดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่ก็ได้ อยากแกะของดูให้หมดอะ ตื่นเต้นอะ หืม แป๊บนึงนะ เอ๊ะ คิดว่าคิดเคยเห็นคนมารีวิว แป๊บนึง หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน คุณ คุณอะไรอะ ที่ ที่หน้าคมๆอะ เขาเคยมารีวิวนะคะ แต่มันนานมากแล้วนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เอ่อ เดาตั้งแต่ก่อนแกะเลยว่าเป็น eyeshadow palette นะคะ เดี๋ยวก่อน อืม Mistine Urban Imagery Eyeshadow Palette ศูนย์สาม ภูเก็ต อ๋อ เขาตั้งชื่อเป็นจังหวัดนะคะ เป็น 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 eyeshadow ชื่อจังหวัดแป๊บนึง ทำไมถึงชื่อภูเก็ต เออ ไหนๆก็พูดถึงภูเก็ตละ พูด บอกเลยว่า คิดไม่เคยไปภูเก็ต เออ แล้วคือแบบ คิดเคยมีเจ้านายที่แบบ เอิ่ม ท่านเป็น ท่านเป็นคน นิวซีแลนด์เนาะ แล้วก็มีบ้านตากอากาศอยู่ อยู่ทั่วโลกเลยอะ ไม่ได้มีแค่ประเทศไทย แต่ว่าก็คือหลักๆแล้วก็ ก็ เอ่อ เนื่องจากว่าภรรยาของท่านเป็น เป็นผู้หญิงไทยนะคะ ก็ เอ่อ เลยมีบ้านที่อยู่ที่เมืองไทยด้วย แล้วก็มีในหลายๆจังหวัด มีสวน เอ่อ เป็นสวนชื่อของท่านเลยอะ คิดดู สวน สวนมะม่วงพันธุ์อะไรนะ ที่ ที่พันธุ์ใหญ่ๆอะ เออ นอกเรื่องไปไกลละอืมไปถึงสวนมะม่วงแล้วคือเขามีบ้านพักตากอากาศที่ภูเก็ต แล้วคิดบอกว่าคิดไม่เคยไปภูเก็ตเขาแบบ Amazing เขาแปลกใจมากว่า you เป็นคนไทยแต่ you ไม่เคย สวยมาก พระเจ้ามันต้องกลับเดี๋ยวมันจะกลับด้านให้คิดป่ะเวลา ไปเปิดคลิปอะเฮ้ยสวยมาก สวยมากเลยภูเก็ต Eyeshadow Palette นะคะ เอ่อแพ็กเกจเป็นเป็น cardboard นะ เป็น slim แบบ slim cardboard เดี๋ยวขอ ดูหน่อยว่า เฮ้ย คิดว่ามันพูดชื่อได้ใช่ไหม <laughs> มันเหมือน Urban Decay มากเลยอะ มันสิบสองกรัมอะแสดงว่าแบบ ปริมาณแพท ไม่ใช่ ไม่เหมือน Urban Decay เหมือนอะไรอะ Anastasia ป่ะ ไม่ใช่มั้ง มันมียี่ห้อไหนอะที่ที่ทำแพนหน้าตาแบบเนี้ย แต่ว่า มันก็เป็นหน้าตา basic เนาะ แต่สี เห็นปะ เห็นสีปะ อยากให้เห็นสีอะ เดี๋ยวไว้คิดสวอตให้ดูแล้วกัน โอ้โห สีรุนแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดว่าอีกอีกแพ็คหนึ่งอะมันต้องเป็นอายแชโดว์เหมือนกัน จริงๆด้วย เดี๋ยวแกะเดี๋ยว <laughs> เออ ดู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  เพราะว่ามันมัน เคยเคยเห็นคนรีวิวแล้วอันเนี้ย พอเห็นแล้วรู้ละอืม อุ้ยสวยมากเลย <laughs> โยนโยน นี่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ดูดิ เฮ้ย สวยมาก อันนี้ชื่อภูเก็ต มันจะมีศูนย์หนึ่งนะคะ ชื่อแบงคอก มีเบอร์สอง ชื่อเชียงใหม่ นี่คือ บี เอ็น เค ใช่ไหม แล้วก็ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด แล้วก็มีภูเก็ตนะคะ เราต้องเปิด เปิดเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ คราวนี้ว่าเป็น cardboard คิดต้องระวังระวังนิดนึง แต่จะบอกว่า เขาทำแพ็กเกจออกมาได้แบบ แข็งแรงอ่ะ อืม เป็น เป็น cardboard ที่แบบแข็งแรงเลยอ่ะ คิดนึกถึง อุ๊ย นี่ เกือบโดน ไอ้ เมื่อกี้กรรไกรเกือบโดนไอ้ตรง ไอ้ตรง cover อะ cover มัน นะคะ แป๊บนึงนะ นึกว่ามีกลิ่นต้มยำกุ้งมาด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย สวยมากเลย Bangkok นะคะ สี สีของ palette Bangkok เป็นสีแบบ เป็นโทนที่คิดชอบมากเลยอะ มันไม่ใช่ Royal Blue นะ มันเป็นสีแบบ บอกไม่ถูกอะ เหมือน Emerald หรอ โอ้ วิเขากล้าทำสีเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง เขาทำสีได้ ได้แบบว่า เนี่ยดูดิ น้ำเงิน แต่เทียบเทียบกับภูเก็ตแล้วรู้สึกว่า Bangkok ยังดูแบบ play safe กว่านะคะ แล้วเราก็มาดูเบอร์สองดีกว่า เมื่อกี้นะคะ เชียงใหม่ เอ๊ะ บางอัน สิบสอง กรัม บางอัน สิบสาม กรัมเหรอ หรืออะไร สิบสาม กรัม เท่ากับ อ๋อ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เบอร์สองนะคะ เป็นเชียงใหม่ เชียงใหม่จะเป็นโทนสีแดงๆนะคะ หน้าตาแพ็กเกจ หุยนี่สวยมาก เฮ้ย นี่มีสีเขียวที่สวยมาก เป็นเขียวเอเมอรัลด์ อันนี้สวยมากเลยอ่ะ พี่ชอบ พี่ชอบ ชอบโทนนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโทนที่แต่งจริง ประจำวันของคิด จริงๆ ปิดจากเขียวมาเนี่ย คือเป็นโทนที่แบบ เป็นโทนประจำวันของคิดมากเลยอะ อันนี้สงสัยจะได้ใช้บ่อยที่สุดนะคะ สีเชียงใหม่ แป๊บนึง ตึ้ง เดี๋ยวต้องออกไปรับอาหาร เอ่อ แป๊บนึงนะ คุยเขาส่งมาให้คิดสามอัน ก็จะมีแบงคอกนะคะ มี เอ่อ เชียงใหม่ อุ้ย แล้วก็ภูเก็ต งงว่าทำไมสองอันแรกถึงเป็นสิบสองกรัม เอ้ย สิบสามกรัม แล้วก็อันท้ายสุดเป็นสิบสามกรัม มันมีทั้งหมด ทุก palette มีสิบสองสีนะ อืม อยากจะ อยากจะวางเทียบให้ดู แต่ว่ากลัวนิ้วไปโดนแพนมากเลย ตึ้ง นะคะ ข้างล่างเป็นแบงคอกนะคะ ข้างบนเป็นภูเก็ต คือโทนสีฉูดฉาดมากเลยอ่ะ คิดชอบตัวแบงคอกสีที่เป็น ชอบทั้งสองอันแหละ แต่ว่าชอบโทนสีที่มันสีแปลกๆอ่ะ อย่างเช่นเนี่ยที่มันเป็นแบบเลมอน หรือโทนสีที่มันแบบแจ๋นๆน่ะ ถามว่าแต่งหน้าเก่งไหม ไม่ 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 ไม่เก่ง ออกจะแต่งไม่เป็นด้วย ตัวนี้ของจริงอ่ะ สีสวยมากเลย เฮ้ย ทุกอันมีชื่อสีบอกนะ ตัวนี้ ชื่อ Ocean นะคะ ตัว ตัวที่เป็นวิ้งอันเนี้ย ของ ของจริงแบบ อือหือ วิ้ง วิ้งหนักมากอ่ะ วิ้งแบบ ลืมโลกมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มี มีอีกหนึ่งซองนะคะ คืออะไรหนอ ไม่คุ้น ตึง อย่างหว่า หนักอะ ลิปสติกแน่เลย พอ พอได้แบบคิดว่าอาจจะเป็นลิปสติกอะน่าจะเป็นนะ รู้สึกแบบเหมือนแบบคันไม้คันมืออะอยากทาเลยอะ คืออะไรที่เป็นแบบอย่างอื่นยัง ยังไม่เท่าไหร่ยังรู้สึกแบบ เอ๊ะ อะไรหรอ อะไรหรอ แต่ถ้าเป็น อ๋อ อันนี้มันเป็นยี่ห้อของประเทศอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ ฟลอมา ฟลอมานะคะ อันนี้คือเคยเห็นแล้ว มันเป็นยี่ห้อแบรนด์ของ โอ้โหย เขาเอามาให้คิดทุกสีเลยมั้งเนี่ย แป๊บนึงนะคะ คิดไม่เคย ไม่ ไม่ใช่คนที่แบบ คิดไม่ใช่บล็อกเกอร์ต้องบอกก่อน ทำให้คิดไม่ได้แบบเป็นนักสายรีวิวแบบมานั่งแบบรีวิวของให้ สวอตสีให้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็ยังส่งมาให้เนาะ แต่ควรจะทำอะไรให้เขาอะ น่ารักมากเลยอะ ส่งมา แต่คิดก็ซื้อของเขานะ ไม่ได้หมายถึงว่าแบบ คือแบบว่าคิดเองก็เป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้วอะค่ะ อุ๊ย เป็นลิควิดลิป นะคะ ตึง มีความเป็น ไอ้รูปร่างอันเนี้ย มัน มันเริ่มมาจาก Dior ใช่ไหม อืม แล้วทุกแบรนด์ก็เริ่มแบบ มีความเป็น Dior กันหมดเลย เดี๋ยวคิดต้อง ต้องเลือกสีที่ เข้ากับ <laughs> สภาพคิดที่เป็นแบบหนูหินอินเตอร์ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เบอร์อะไรอะ อันนี้สีแบบเป็นแบบเบอร์กันดีนะคะ ไม่ได้เรา เราเป็นหนูหินอยู่ เราจะมาเบอร์กันดี มันไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองดู ต้องทาอะไรที่เหมาะกับสภาพตัวเองวันนี้ด้วย <laughs> หน้าก็เบลอขนาดนี้นะคะ หน้าตาเบลอเบลอ โอ้ อันนี้เป็นแดงแบบ แดงแบบ blue base blue base นะคะ อยากให้ดูมากเลยว่าจริงๆแล้ววันนี้คิดทาลิปสีอะไร คิดทาของมิสทีนนี่แหละ เพราะว่าพอรู้ว่าจะเปิดกล่องมิสทีนเลยไป ไปไขว่คว้ามา ไม่รู้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ มันเป็น lip oil ของมิสทีนนะคะ เติมเลยแล้วกัน เติมก่อน แพ็กเกจก็มีความเป็นจิวสตัวเบาๆนะคะ แต่ขำที่มีคนมารีวิวแล้วก็บอกว่า <laughs> ข้อเสียของลิปตัวเนี้ยก็คือกลิ่นมันเหมือนแบบเหมือนอมสบู่อะ เออ แล้วมันใช่เลยอะ มันเหมือนอมสบู่จริง เฮ้ย สีนี้สวย อันนี้เป็นแบบว่าชมพูอิฐ ชมพูบอกไม่ถูกตุ่นๆๆนะคะ นี่น่าจะได้ทาสีนี้หรือเปล่า เพราะว่าดูเป็นสี play safe <coughs> โอ้ย นอกจากตาบวม ปากนี่แล้ว แล้วก็เจ็บคอ อันนี้เป็นสีนูดแบบ เดี๋ยวไว้คิดสวอตเนาะ รวมๆ อันนี้แบบว่า นูดแบบ นูดอะ นูดต้องแต่งตา เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ทาสีนั้นแน่เลยอะ สีชมพูอันนี้ เฮ้ย หรือว่าได้ทานี้แทน อันนี้ดูเป็นสีแบบ พีชพีช นูดกึ่งพีช เดี๋ยวลองเทียบกันนะคะ นี่คิดตาคิดแบบไอ้นี่บวมอยู่ก็เลยไม่สามารถมองได้ว่า อันไหนเบอร์ไหน ขออภัยด้วย ลองดูกันว่าคิดจะเลือกแท่งไหนทานะคะ อุ้ย หรือว่าเป็นแท่งนี้ อันนี้ดูเป็นแบบ My Lip But Better อะ ป่ะ เออเออเออ แท่งนี้ดีกว่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อืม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 รู้สึกมันเป็นแบบเหมือน everyday color ทุกอันเลย โอ้ นี่ อันนี้เป็นสีแบบเหมือนแบบ ไม่ ไม่เชิงเบอร์กันดีนะคะ มันเป็นเหมือนแบบสีโรสอะ มันเป็นบอกไม่ถูกอะ เป็นสีแดง แดงกุหลาบ อืม โอเค คิดว่าคิดเลือกทาอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวคิดจะเพ่งนะคะ ถึงแม้ว่าตาคิดจะบวมก็ตาม ว่าคิดเลือกสีเบอร์ ตึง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  เบอร์อะไรหนอ ให้กล้องซูมยังดูมีความหวังกว่านะ เพราะว่าตาทำไม่ทำงานแล้วอะ เฮ้ยคิดต้องทาสีนี้คิดเลือกแล้ว จึงจึงจึง Flormar เป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่คิดเคยเห็นมานานแล้วนะคะ แล้วเป็นแบรนด์ที่ มีลิป ไม่ใช่สิ มีทุกอย่างอ่ะ ไม่ใช่แค่ลิปสติก มีทุกทุกอย่างเยอะมาก แต่ว่าที่คิดว่าดังของเขาน่าจะเป็นยาทาเล็บกับลิปสติกนะ อืม หัวทิปเขา คล้ายคล้ายกับ อืม อืมกลิ่นหอมขนม ขนมอะไรอ่ะ แล้วหนึ่ง อืม นุ่ม นะคะ เนื้อลิปนุ่มๆบอกไม่ถูก แต่ไม่หนา คือเป็นเนื้อบางแต่แบบ อยากได้กระจกอ่ะ อืม อยากได้กระจกอ่ะ ไม่มี ไม่ได้เตรียมไว้ หาก่อน มีกระจกปะ โอ้ยคิดก็บ้า ก็ในพาเลตก็มี อืม มันต้องแกะพลาสติกออกแน่เลย ใช่ใช่ใช่ เขาก็จะมีซีลพลาสติกนะคะ ซึ่ง อืม เมื่อกี้ปะไปกี่รอบอะ มัน มันกบ เฮ้ย เนื้อดี มันเขียนว่า matte ใช่ปะ Kiss me more lip tattoo ไม่ได้มีคำว่า matte ทำไมคิดรู้สึกว่ามันแบบ นึกว่าเป็นลิป matte กำลังจะชมว่าเป็นลิป matte ที่ ให้ความรู้สึกสบายอะ สบายแบบ สบายไม่ตึงริมฝีปากนะคะ แล้วก็ ไม่รู้สึกหนา เมื่อกี้คิดท่าไปสองรอบปะ คิดปากไปสองทีปะ คือกบกบสีปากมิดเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าทาอีตัวนี้ก่อนหรือเปล่านะ คิดรู้สึกว่ามันไม่แห้ง อยากให้เห็นอะ แต่มันมันได้เท่านี้นะคะ ก็เป็นสีที่คิดว่า ไว้เดี๋ยวคิด พิมพ์ลงไปนะ ว่ามันว่าสุดท้ายแล้วตาคิดคิดเลือกสีอะไรลงไป เฮ้ย ชอบชอบชอบ Flormar นะคะ ชอบมากเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะมิสทีน เออ สงสัยจะไปซื้อแบรนด์ฟลอมามาทำหรือเปล่าหรือยังไง ก็เดี๋ยวคิดลองไปศึกษานะคะ แล้วก็พี่จะเดี๋ยวจะพิมพ์ใส่ข้อมูลเอาไว้ให้ค่ะ ยังไงขอบคุณมิสทีนนะคะ มากๆเลยแบบเซอร์ไพรส์คิดตลอดเลย แล้วก็ช่วงนี้จริงๆแล้วคิดก็แบบ อื้อหือ มีอะไรที่ค่อนข้าง เยอะอะ เออ แบบเหมือนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ขอบคุณที่ ส่งอะไรมาให้และทำให้คิดรู้สึกแบบ อู้ ดีใจนะคะ ว้าว เหมือนเป็นแบบ Merry Christmas ของคิด <laughs> เวลาคิดได้อะไรพวกนี้คิดจะเรียกว่า Merry Christmas นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคิดจะทำออฟสวอตมาฝากเร็วนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย